สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตที่ดินนะครับ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับ มีเนื้อที่ 2 งาน 17 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองปลาหมอนะครับ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ดินแปลงที่จะขายก็อยู่ตรงที่เราชี้ด้านหน้านี้เลยนะครับ ข้อดีก็มีคลองพักน้ำหน้าแปลงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะวิ่งไปยังครัวลุงลงนะครับ ก็ประมาณสัก 2.5 กิโลนะครับ วิ่งไป 2.5 กิโลก็จะถึงครัวลุงลงนะครับ ถ้าจะเข้ามาแปลงที่ดินนะครับ เราจะวิ่งเข้าเส้นตรงวัดมาบแคเข้ามาถึงแปลงนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 1.8 กิโลนะครับ นี่ครับคลองพักน้ำหน้าแปลงตรงนี้เราสามารถทำประโยชน์ได้นะครับ นี่ครับก็เห็นน้ำสวยๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ พื้นที่กำลังดีนะครับ ถมไว้แล้ว นี่ครับ เห็นหน้าคลองน้ำเย็นๆสบายนะครับผม ด้านข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้เราให้เพื่อนบ้านทำปลูกผักนะครับ เพื่อต้องการให้พื้นที่ของเราดูไม่รกนะครับผม นี่ครับ เพื่อนบ้านข้างเคียงมีไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมนะครับผมที่ดินตรงนี้ ถมไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้เลยนะครับผม ที่ดินของเรานะแปลงตรงนี้นะครับ กว้างอยู่ประมาณ 35 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังนะครับ ก็อยู่ประมาณ 27 เมตรได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าของเรานะครับ เป็นถนนสาธารณะนะครับ เราวางท่อเรียบร้อยนะครับผมสามารถข้ามเข้าแปลงได้นะครับ แล้วพื้นที่ด้านข้างของเราก็จะมีคลองไส้ไก่คลองเล็กด้วยนะครับผม นี่ครับเป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับผมหน้ากว้าง หน้าแปลงของเราก็จะหันไปทางทิศเหนือนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบๆของแปลงนะครับผม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ เปิดราคาขายนะครับอยู่ที่ 600,000 บาทนะครับ ปรับราคาลดลงนะครับ เหลือ 600,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินโซนนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 1768 นี่ครับระบบดินก็จะเป็นดินดำร่วนนะครับ เพาะปลูกได้นะครับ จะปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็ทำสวนนะครับทำสวนผลไม้สวนผักนะครับ นี่ครับที่ดินของเราแนวด้านหลังด้านนี้ก็จะอยู่แนวตรงไปด้านหลังต้นมะพร้าวนะครับผมนี่ครับต้นมะพร้าวของเราก็อยู่ในแปลงนะครับผม นี่ครับบรรยากาศโล่งนะครับโล่ง โปร่งสบายนะครับเหมาะสำหรับไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้ หน้าแปลงก็จะมีคลองพักน้ำนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ห่างจากตลาดบ้านโป่งนะครับโรงพยาบาลบ้านโป่งประมาณ17 กิโลนะครับ เส้นทางก็วิ่งสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวนี้เส้นทาง พัฒนาเป็น ถนน4เลนเยอะแล้วด้วยนะครับผม นี่ครับ แนวขอบเขตก็ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยแปลงเล็กๆตรงนี้ ปรับราคาลดลงขาย 600,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ก็สามารถ ถม ทำถนนเข้าตรงนี้ก็ได้อีกเช่นกันนะครับนี่ครับก็จะมีแนวคันดินกั้นไว้แนวเขตของเราพอดีนะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินแปลงขนาดเล็กติดน้ำสวยๆ หน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านหลังแปลงจะอยู่ทางทิศใต้นะครับผม นี่ครับส่วนด้านทิศติดบ้านด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านข้างที่เป็นถนนเข้ามานะครับอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ ก็ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับผมนี่ครับตรงนี้จะเป็นแนวคัน ดินนะครับสามารถทำเป็นทางข้ามมาตรงนี้ก็ได้นะครับ มีแนวคันดินอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปตรงด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็น คลองพักน้ำขนาดใหญ่นะครับ สามารถทำประโยชน์ได้นะครับผม ได้มีการ ขุดลอกคลองนะครับก็เลยเห็นน้ำสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเราพาขึ้นมาตรงถนนด้านนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ